คลิปนี้มารีวิวกระจกหน้าบ้านนะครับสามบานแบบนี้นะครับ ก็เพื่อถูกใจใครนะครับ ผมคิดว่ามันก็สวยดีนะนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกขนาดนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับ คือตอนที่ผมทำอ่ะ ผมเอาจากพื้นเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นพื้นในบ้านนะครับสมมติตรงนี้เป็นพื้นในบ้านนะครับ ก่อขึ้นมา ถึงเอ็นทับหลังนะครับ ถึงบนเอ็นทับหลังนะหกสิบเซนนะครับ พื้นในบ้านถึงเอ็นทับหลังสี่สิบหกสิบนะครับ ถึงหกสิบเซน แล้วก็จะมีจับเสียมสักสองเซนนะครับ แล้วก็ความกว้างตรงเนี้ย หกสิบเซนนะครับ เอาแบบให้จับเสียมได้เสร็จแล้วนะหกสิบนะ เอาให้จับเสียมเสร็จแล้วว่าเหลือหกสิบนะครับ แล้วเราก็มาหารสามนะครับ ของผมเนี่ยบ้านเนี่ยตรงเนี้ย ตรงช่องเนี้ยมันกว้างสามเมตรห้าสิบนะครับ ก็ตรงเนี้ยหกสิบแล้วก็ความสูงเนี่ย ความสูงจะเท่ากับวงกบนะครับนะครับ นี่วงกบสมมติลองลองมาข้างนะครับ จะเท่ากับ จะเท่ากับบนวงกบเนี่ยครับบนวงกบประตูเนี่ย บนเนี้ยก็คือจะเท่าเท่ากันรอบบ้านเลย เนี่ยข้างบนนี้ก็จะเท่ากันเหมือนกันนะครับ ก็คือเนี่ยหกสิบกว้างหกสิบความสูงเนี่ยเท่าบนวงกบนะครับ แล้วก็จากพื้นขึ้นมา จากพื้นในบ้านนะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นเขตพื้นในบ้านขึ้นมาเนี่ย ถึงทับหลังเนี่ยหกสิบเซนนะครับ มันก็จะได้ รูปแบบประมาณนี้ ผมว่าตรงเนี้ยสำคัญนะ ถ้าทำแบบเล็กไปนะครับ ถ้าเล็กไปหรือว่าใหญ่เกินไปเนี่ย ผมว่ามันจะไม่ค่อยสวย นะครับ ตรงเนี้ยผมก็คิดเองนะ คิดขนาดเองนะว่าเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็แชร์ให้ฟังนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเปลืองเปลืองค่ากระจกมากนะครับ กระจกอันนี้บานละ สองพันห้าร้อย เนี่ยสามบานเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเราใช้กระจกแบบบานเดียวอะ แบบข้างๆบ้านเนี่ย บานละประมาณ สามพันห้าร้อย อันนี้โดนไป เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ค่ากระจกมันก็จะแพงค่ากระจกด้วย แล้วตรงบัวนี่ก็ใช้เยอะด้วย <laughs> แพงค่าบัวด้วย มีลายตกแต่งเสาะร่องข้างล่างก็โอเคนะ ก็สวยดีนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ขนาดละเอียดนะครับ ก็ทักมาถามได้นะ นะครับ ก็คือขนาดเนี้ยมันสมส่วนกับสามเมตรห้าสิบนะครับ ถ้าบ้านแบบตรงนี้สี่เมตรเนี่ย ผมว่าก็ต้องอีกขนาดนึงนะนะครับ ต้องต้องลองดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ